สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะ วันนี้เป็นวันปิยมหาราชค่ะ ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช หมายความว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชน พระองค์ได้รับการทูลเชิญให้ขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระราชบิดา มีพระชนมพรรษาเพียง 15 พรรษาเท่านั้นค่ะ และทรงเสด็จสวรรคตด้วยโรคพระวักกะหรือว่าโรคไตนะคะ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ในเวลา 2:45 น.ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต สิริพระชนมพรรษาได้ 57 พรรษาค่ะ รัฐบาลไทยก็จัดให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวันปิยมหาราช พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถพัฒนาบ้านเมืองให้มีความทันสมัยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ เจ้านายหรือว่าเศรษฐีที่มีอันจะกินก็จะมีทาสอยู่ในบ้านนะ ทาสก็จะเป็นบุคคลที่ไม่มีอิสระในการดำรงชีวิตนะ ต้องอยู่รับใช้ผู้เป็นนายทาส มีลูกก็ยังเป็นทาสต่อไปอีก รู้ไหมคะ ประชากรมากกว่า 30% เป็นทาสนะคะ ในประเทศไทยของเราสมัยนั้นนะ จะหลุดพ้นจากการเป็นทาสก็ทำได้นะคะ แต่ค่อนข้างยากมากเลยในสมัยนั้นนะ จะต้องหาเงินมาไถ่ถอนตัวเอง ยากนะ หรือว่าบวช แต่การบวชนั้นจะต้องนายทาสจะต้องยินยอมด้วยนะคะ หรือว่าทาสไปแต่งงานกับชนชั้นสูงกว่า ก็จะหลุดจากการเป็นทาสได้ อย่างนี้เป็นต้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะ ก็ทรงออกพระราชบัญญัติเลิกทาสนะคะ เรียกว่าพระราชบัญญัติทาสรศ.124 ตรงกับพ.ศ. 2448 ค่ะ โดยท่านก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆทำโดยที่ให้เด็กที่เกิดจากการเป็นทาสนั้นไม่ต้องเป็นทาสอีกต่อไปก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็ท่านก็ให้นายเงินเนี่ยลดค่าตัวให้กับทาสที่อยู่ในบ้านเดือนละ 4 บาทจนกว่าจะหมด ซึ่งหมายความว่าทาสมีวันได้เป็นอิสระแน่นอน ยังมีพระราชกรณียกิจอีกหลายอย่างเลยนะคะ เช่นโปรดเกล้าให้ขยายถนนที่ทรงสร้างใหม่ ก็ถนนเยาวราช ถนนราชดำเนินกลาง ถนนดินสอ ถนนอุณากัน แล้วก็ถนนบุรพา คุ้นชื่อไหมล่ะคะ ทรงตั้งกระทรวงยุติธรรมด้วยนะคะ และพระองค์ท่านยังทรงเป็นนักประพันธ์ด้วยค่ะ เคยได้ยินไหมคะ พระราชนิพนธ์ไกลบ้านเงาะป่า ท่านทรงประกาศให้มีการนับถือศาสนาได้โดยอิสระในประเทศด้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เป็นประโยชน์มากกับพวกเราในปัจจุบันนั่นก็คือ การประปาไฟฟ้าไปรษณีย์โทรเลขโทรศัพท์นะคะ โอ้มากมายหลายสิ่งเลยนะ และทางรถไฟสายแรกนะคะ ก็คือเส้นทางสายกรุงเทพอยุธยาค่ะ สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 มีนาคม รศ. 109 หรือพ.ศ. 2433 ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกนะคะ ที่เดินทางไปจนถึงทวีปยุโรป ซึ่งสมัยก่อนถือว่าไกลมากๆเลยนะคะ ทรงเสด็จประพาสยุโรปนะในสมัยนั้นนะคะ เป็นการเสด็จครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ ในปีพ.ศ. 2440 การที่พระองค์เสด็จไปนั้นก็เพื่อให้ประเทศที่พระองค์ประพาสมองว่าสยามประเทศไม่ได้ล้าหลังไม่ได้ป่าเถื่อนนะ ก็มีการพัฒนาตัวเองนะคะ หลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตแล้วประชาชนคนไทยก็ยังแสดงความรักต่อพระองค์นะคะ บางก็ยกพระองค์ขึ้นเป็นสมมุติเทพนะคะ กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลต่อตนเองด้วยค่ะ มักจะกราบไหว้บูชาพระองค์ด้วยดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ เพราะว่าตรงกับวันเสด็จพระราชสมภพซึ่งเป็นวันอังคารนั่นเอง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในโลกนี้นะคะ ล้วนมีที่มามีจุดกำเนิดจุดเริ่มต้น พระองค์ได้สร้างและริเริ่มหลายสิ่งหลายอย่างให้พวกเราได้อยู่สุขสบายกันจนทุกวันนี้ พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์นี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระปิยมหาราชหรือเสด็จพ่อร5ของปวงชนชาวไทย